กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมวันนี้จะเป็นเมนู กั้งดองน้ำปลาแล้วก็หอยแครงนะ ตัวอาจจะไม่ใหญ่มากโอ้โหแต่หอยแครงก็ยอมรับว่าราคามันก็แพงนะ ชุดนี้ก็โอ้โหห้าร้อย แล้วก็ ซุปหน่อไม้โอ้โหไก่ ไก่แอบอยู่ด้านหลังเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไก่น่องบิ๊กวิดบึ้ม ลุยกระเด็นนะ เตรียมกับข้าวกับปลามาแซ่บๆกับต้มซ่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ซุปหน่อไม้ อืม นัวมากเลย อืม สุดยอด กั้งดองน้ำปลาผมไม่เคยกินเลยเอาไปที่เอาไปดองนะ อือ อร่อย อืม อร่อยแต่เนื้อไม่ค่อยแน่นเท่ากุ้ง อืม หอยแครงเลือดสิบสิบอย่าง หวาน อร่อยแบบกั้งดองน้ำปลาเค็มๆหน่อยๆ อืม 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 ถึงพริกถึงเครื่องจริง ใครชอบขมมากินกับผักกาดหินนี่แซ่บ ลำขนาด อืม น่องใหญ่เนื้อเยอะ อืม ขอโทษครับพ่อแม่พี่น้อง เสียงดัง อืม แซ่บหลาย กั้งนี่รู้สึกว่าจะ <laughs> อร่อยแต่มันต้องใช้เวลาหน่อยนะในการกินเนี่ย กั้งดองน้ำปลา จิ้มกับซีฟู้ด อืม หอยถือว่าไซส์ใหญ่นะไซส์นี้ หอยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นอะไรที่เข้ากันมาก อืม สุดยอด ฟิน จัดมากซีฟู้ด กระเทียมจีนโป๊ะไปหน่อย สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง ยัง ยังอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ ขอกินน้ำล้างปาก แล้วเรามาลุยกับอาหารไทยกันนะผมไม่อยากจะตัดต่อแบบเร็วๆนะ ผมจะยก <coughs> ยกถาดออกหรือว่าครอบดี ยกถาดออกแล้วกันเนาะ เร็วๆไปเลย ขนมไทยยั่วๆจ้า อืม ขอโทษครับพ่อแม่พี่น้อง ขนมมัน ขนมเปียกปูนดำแล้วก็ ข้าวต้ม เอ่อขนมต้ม แล้วก็เอ่อตะโก ตะโกตะโก้เออขนมตะโก้ ตะโก้มันแล้วก็ใครๆเขารู้จักนี่ ฟักทองสังขยา อืม ดี ขอโทษครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้ลืมเอาช้อน ขึ้นมาเพราะว่าต้องใช้ กินตะโก้ อืม คือดีอ่ะ มันผสมกะทิ ขนมต้ม ไส้มันเป็น เอ่อ มะพร้าวกวนกับน้ำตาล หวานกำลังดีหวานไม่มาก ติดมาสองลูกเลยกัน ของอร่อยแต่กินเยอะไม่ได้ มันมันเข้ากับกะทิมากเลยอะ เปียกปูนดำ ขนมมัน บอกได้คำเดียวว่าขนมไทยอร่อยที่สุดในโลก โอ้ ขอโทษครับพ่อแม่พี่น้อง ร้านนี้ผมชอบตรงที่ว่า คือทำหวานแบบพอดี คือถ้าหวานจัดเนี่ยจะแบบเวลาเวลาหวานจัดเนี่ยเวลาเรากินเยอะๆแล้วมันจะเลี่ยน ตอนแรกจะเอาหนุ่มเบื้องหนุ่มถ้วยหนุ่ม ถังตรงถังแตกของไทยเอามาหมดเลย ก็ว่าจะมาหมดเลยอ่ะสิบกว่าอย่างยี่สิบอย่าง ตังหมด <laughs> เอาให้อย่างพอก่อน เนาะ ขนมหม้อแกงผมก็ชอบ อืม พูดแล้วอยากกิน ผมชอบมากเลย เนื้อมันแน่นไม่เละฟักทองอ่ะ โอเคครับผมพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้โอ้โหแซ่บแซ่บลำแต่แต่ลำขนาดร้อยแรงนะพี่บ่าวพี่สาวโอ้โหสุดยอดมากเลยขนมไทยของเราเนี่ยผมยกนิ้วให้เลยให้เป็นที่หนึ่งระดับโลกเลยของผมเลยอร่อยสุดยอดเนาะทุกเมนูเลยวันนี้ไม่ว่าจะเอ่อไม่ว่าจะซุปหน่อไม้กั้งดองน้ำปลาแล้วก็หอยแครงตัวเบลอเบลงเบลอเบลัมเบลอนะนะพ่อแม่พี่น้องก็เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปเนาะเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ต้อมซ่าด้วยนะจ๊ะจะได้หากันเจอนะครับคลิปนี้ต้อมซ่าพากินโชว์ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ